โอเควันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องสงครามโลกครั้งที่สาม
รู้ไปทำไม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพูดคุยในหัวข้อ ทั้งคำถาม ข้อสงสัย ดราม่า ในมุมมองทัศนคติ เพื่อสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น
ใช่ครับ สังคังโลกครั้งที่3ครับผม
สงคราม
อ๋อไม่ใครเป็นวะ
นะ
นี่เหมือนด็อกเตอร์ออกโตปุสเลยครับ
นักตบปูจากเรื่องสไปเดอร์แมน
ใช่
โอเคสวัสดีครับ วันนี้พวกเราซอกตึกครับเราจะมาคุย กันในรายการของ
สรยุทธ์เรื่องเล่าเช้านี้ครับ
ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เช้าแล้วล่ะตอนนี้เที่ยงแล้ว
ครับ
รู้ไปทำไมครับ
ครับ
เอาบอกคนนี้รายการตอนนี้แบบว่าเราเปลี่ยนธีมยังไงบ้าง
เป็น รูปแบบ ตัด ลองเทคอะแบบไม่ตัดต่อเลย
ไม่ต่อเลย
ไม่ตัดต่อเลยจะลองเปลี่ยนแนวบ้าง
ใช่
เพราะว่า เราขี้เกียจ
เออ
<laughs> คุยเลยกันอ่ะ
ได้
ทำไมถึงเป็นหัวข้อนี้
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้แบบว่าดูค่ะ
เป็นช่วงหน้าฝน
เออมันก็จะมีสังคัง
ตกบ่อยใช่มันเลยอับชื้น
เออสงครามไม่มันจะมีเกี่ยวกับว่าไอ้ อะไรวะ แบบข่าวพวกเห็นปะสงคราม อิสราเอล อะไรเงี้ยอิหร่านอิสราเอลเห็นปะเออก็อะไร
อ๋อ ล่าสุด
รัสเซีย
ล่าสุดล่าสุด
ยูเครน คาเม
คาแมร์กับทาแลน
ทะแหลงกับทะเม
คาแลนกับทาแมร์เออแล้วก็อะไรอีก
ใช่ แล้วก็มี อะไรอีก
ที่เราไม่รู้
ให้ได้ไม่รู้เนี่ยอย่างพวกแบบอินเดียปากีสถานอะไรเงี้ยฮะมันมีหลายที่
เออฉนวนกาซา
ฉนวนกาซา
อืม
ใช่ไหมแล้วแบบว่าไอ้ข่าวพวกเนี้ยแบบเอ้ยมันเกิดขึ้นในรอบแบบ2-3 ปีเนี้ยแบบ
อืม
ติดกันอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสไหมว่า เอ้ยอนาคตเนี่ยเร็วๆนี้อาจจะมีสงครามโลกเกิดขึ้นหรือเปล่า คิดว่าไง
อ๋อ
เองคิดว่าไง
อันนี้ถามก่อนเลยเหรอ
อ่าเปิดก่อนเลย
คิดว่าคิดทันไหม
<laughs>
เออคิดว่าไงนะนี่ถามว่าไงนะ
คิดว่าแบบไอ้จากข่าวพวกเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมสงครามโลกเนี่ย
เราต้องย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์ก่อนสงครามโลกมันเกิดขึ้นเพราะอะไร อันนี้ก็
อืม
ลืมหมดแล้ว
อ๋อเราจะให้ย้อนทำไม
แต่ว่า ไม่จำได้คร่าวๆว่าประมาณว่ามีครั้งหนึ่งที่แบบ
<laughs> อ่า อืม
ประเทศที่เล็กกว่าถูก
อืม
ประเทศที่ใหญ่กว่าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ข่มเหงแล้วก็ทำสงครามเนี่ย และ
อืม
มหาอำนาจหรือว่าประเทศอื่นๆเขาไม่ยอมใช่ปะ
อืม
เขาก็เลยมาช่วยหรือเปล่าใช่ปะคุณปะ
อืม
ใช่ไหม
อ๋อก็จะคล้ายคล้ายคล้าย
เออ แล้วก็เหตุการณ์กลับมาที่ปัจจุบันมันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นไหมอะไรเงี้ย
ใช่ อ๋อ
คิดว่าเป็นอย่างนั้นไหม
ก็ ถามกลับใช่ไหม
ถามกลับ
อ๋อ
เปิดการ์ดย้อนกลับ
ถามกลับเหรอปกติแล้วเนี่ยถ้าถามกลับเนี่ยมันบางทีมันก็จะรวมกับข้าวนะ มันจะไม่ค่อยแยกกันจะถูกกว่า
ใช่ต้องดูว่าใช่ ดูว่าร้านนั้นแพงไหม
อ๋อแล้วเอากลับกี่อย่าง
ใช่สองอย่าง
สองอย่างเท่าไหร่
สองอย่าง20
สองอุ้ยถูกไว้ป่ะ อืม
<laughs> ไปเรื่อยแล้วอ่ะเอา
เนี่ย คือมันก็ คิดว่าเฮ้ยมันก็เป็นไปได้นะ ก็อย่างที่นนท์บอกมาเมื่อกี้ใช่ มันถ้ามันมีประเทศที่โดนรังแกแล้วประเทศอื่นเนี่ยเขาก็จะมาเอาผลประโยชน์จากการที่ว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร
ผลเป็นผลปีศาจ
เออผลประโยชน์เวร เป็นหนี้บุญคุณของเขาอะไรอย่างเงี้ยนี่
นี่ บุญคุณ
หนี้บุญคุณ เขาก็
มันเรื่องจริงไหมอันนี้คาดไม่รู้ว่าซุยถูกหรือเปล่านะแต่จำไม่ได้จำได้คร่าวๆประมาณนี้มั้ง
อ่า ถ้าอันนั้นมันน่าจะเป็นเหมือนสงครามเย็นที่
แข่งกันใน
เวียดนาม
เวียดนามใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเออแล้วไงต่อ
คือตอนนั้นมันต้องบอกก่อนว่าถ้าเรื่องสงครามเย็นเนี่ย อ่ะจะเล่าให้ฟังนะอยากฟังว่าเรื่องสงครามเย็นดู
อยากฟังอยากฟัง
คือตอนนั้นที่เวียดนามมันแบ่งเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ ซึ่งเวียดนามเหนือเนี่ยเขา
อ๋อ
มันเริ่มมาจากเขาเข็นรถเข็นคันหนึ่งมาก่อน
อืม
สักพักแบบเออ แถวชายแดนเวียดนามใต้เขาก็แบบทำมือแบบอย่างเงี้ยปุ๊บ เออทีนี้เวียดนามเหนือที่แบบเข็นรถเข็นมาเขาก็มองแบบตกใจเฮ้ยอะไรวะเขาก็ไปหาเสร็จเวียดนามใต้มันก็เดินเข้ามา แล้วมันก็เปิดรถ แบบไปเปิดรถเขาเลยนะไม่ได้พูดอะไรนะเขาบอก มีคอนเนตโต้ไหม
เออ
เออทีนี้มันก็มีไอ้ของเวียดนามเหนือก็บอก
คอนเนตโต้ที่เป็นไอติม
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเออมีเขาถามว่ามีไหม
ใช่ มีไหมคอนเนตโต้แต่ว่าไอ้เวียดนามเหนือก็บอกว่ามีแต่แบบแท่ง
อืม
เออมีแต่แบบแท่งแล้วก็แบบตัก
อืม
ทีเนี้ยเออเวียดนามใต้มันก็เลยบอกไม่ได้เองต้องแบบ ต้องเอาซ่อนไว้แน่ๆเลยแบบใต้รถเข็นเนี่ย
นี่คือชนวน
หืม
ของสงคราม
สงครามเย็น
อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นใช่ไหม
อืม
โอ้โหอึ้งเลยว่ะเอ็งกล้าพูดได้ไงวะ
คือ มัน
<laughs> ไม่รู้ <laughs> มันยังไงต่ออ้ำต่อต่อต่อ
มัน อ่ะ ก็ ทีนี้ ทีนี้โหเนี่ยมันเหตุการณ์มันเริ่มรุนแรงขึ้น เวียดนามใต้ที่ไม่เชื่อว่ามันจะไม่มีคอนเนตโต้เอามือล้วงเข้าไปในรถคันนั้นปึ๊บ
เออ
น้ำแข็งกัด ตะโกนเย็นเย็นเย็นจังเลย
เออ
เออทีนี้เวียดนามเหนือที่เป็นเจ้าของรถก็จะเอามือไปช่วยฮะหยิบปุ๊บโดนน้ำแข็งกัดเหมือนกันเย็นเย็นเหมือนกันทีเนี้ยสงครามเย็น เกิดขึ้น
อ๋อ
ใช่
อืมเอาเวลาไปทำอื่นดีไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> มานั่งฟังอะไรเงี้ย
เออ
เออแต่ว่า
เออ อืม
เออแต่ว่าพอเริ่มฟังมา สงครามโลกครั้งที่สองคือสงครามเย็นเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สงครามเย็นเนี่ยเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อดูโง่เลยถามอะไรมาเนี่ย
ใช่ ใช่
<laughs> ก็คือเออชนวนการเกิดสงครามแบบ นี่ความคิดเห็นนี่นะ
เออ
มันเริ่มต้นจาก มันเป็นที่ยุคสมัยไม่เหมือนกันเว้ย
เออ
มันเริ่มคนเรามาเริ่มพัฒนาวิวัฒนาการมาใช่
อืม
สงครามครั้งโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเพราะอะไรสองเกิดขึ้นเพราะอะไร
เออ
สามเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะมันไปตามแบบ การพัฒนาหรือว่า ของยุคของโลกเนี้ย
อืมเออ
หลายๆเหตุผลหมายถึงว่าสามครั้งเนี่ยเหตุผลมันก็ไม่เหมือนกันไง
เออใช่
ครั้งที่สี่มันอาจจะแบบ ไม่เรื่องของแบบ เหตุผลมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
อืม
หนึ่งสองสามเนี่ย
อืม
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เรื่องของความขัดแย้งแหละ
อืม
ที่มัน ไม่ตรงกันวะ
ใช่ใช่
เออ
มัน อย่างตอนอันเนี้ยถ้าเกิดมันจะเกิดมันจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สามใช่ไหม เออแล้วเองคิดว่าชนวนมันจะเกิดจากอะไรแบบหมายถึงว่า
ประทัด
เหตุผลนะ
ชนวนต้องเกิดจากประทัด
ประทัด อ๋อประทัด ยังไงนะ
ปุ้ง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 แช่ปุ้งแช่ปุ้งแช่อย่างนี้แน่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 
อืม เออ
เออแล้วไงต่อนะ
เออก็
ชนวนเกิดจากอะไรเหรอ
<laughs> ชนวนใช่ใช่คิดว่ามันแบบ เหตุผลอะไรที่ทำให้เขาต้องแบบ รบกันในยุคเนี้ยถ้าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สามอ่ะ
เรื่องของ มองถ้ามองณปัจจุบันนะเรื่องของแบบ
อืม
อำนาจ
อืม
อำนาจของฝั่งจีนกับอเมริกาเงี้ย
อืม อืม
ใช่ป่ะล่ะ ก็คือรู้สึกว่าเหมือนอเมริกามันจะเสียเรื่องผลขาดทุนเรื่องผลประโยชน์เนี่ย
ท้องร้องเหรอ
เออ
เออ
ทำไมอ่ะ
ฮะหิว
หิวเลยเหรอ
เออ
เกี่ยวอะไรวะ
เออพูดถึงจีนเนี่ย
อ๋อ
เออ
อีกนึกถึงขนมจีน
มันยาป่า
อ๋อ ขนมจีน
อืมถ้าต่อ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 
โอเค ก็คือ มันเรื่องของแบบ
เออ
พอผู้มีอำนาจมันรู้สึกว่าตัวเองมันเสียเปรียบอ่ะ
อืม
มันก็เริ่มจะทำอะไรสักอย่างเรื่องของการขึ้นภาษีการทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อื
เออถ้าสมมติมันแบบ
ม เหรอ
ไม่ไหวกันจริงๆเออเพราะว่ามันเริ่มเกิดจากความขัดแย้งใช่ปะล่ะ
เออ
เรื่องของผลประโยชน์ละมั้ง
อืมก็ที่เออทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ใช่ปะ
ใช่
ขึ้นภาษีมา
คิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม อืม
เออเล่นคิดว่าไงอ่ะ
ก็ถ้าคิดว่ามันเป็นการแบบ ผลประโยชน์นั่นแหละแต่ว่าครั้งเนี้ยคาดว่ามันคงไม่ใช่การรบเหมือนสงครามโลกครั้งอื่นที่แบบว่ารบกันซึ่งหน้าแบบ แย่งดินแดนกันเลยโชว์สมรรถภาพทางอาวุธเลยเงี้ยครั้งนี้มันจะเหมือนที่ทำอ่ะมันจะแบบ เขาเรียกว่าสร้างเป็น บุญคุณอ่ะ ให้ประเทศอื่นเออรู้สึกว่าตัวเอง
อ๋อ เออนี่มีเหตุผลนะเพราะว่าจีนเขาก็
ใช่ไหม
สร้างบุญคุณเรื่องของพวกไปลงทุนแบบอยากตามแบบ เคยได้ยินไหมแบบ ตามประเทศต่างๆอ่ะสมมติกัมพูชาลาวอะไรเงี้ยหรือเปล่า
เออ เออเออใช่ใช่ใช่ที่ไปช่วยเหมือนช่วยกัมพูชาล่าสุดอะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
เออ
มันมีเรื่องของบุญคุณ
ใช่
มันเหมือนแบบ มันก็เหมือนคือการล่าอาณานิคมแบบยุคสมัยก่อนเลยนะ
เออ
เออมันแต่มันแค่เปลี่ยนรูปแบบในเรื่องของแบบบุญคุณ
ใช่
เออมันน่าคิดนะ
นะ ใช่ใช่
เออ
อย่างของเราก็
ถ้าสมมุติว่าเกิดขึ้นจริงๆอะ
อืม
ทำไง
เออเราก็คงเป็นแค่เบี้ยหมายถึงว่า
เราคิดว่าเราจะอยู่ฝั่งไหน
ถ้าอ่านใจผู้นำอะนะ
เออ
อ่านใจผู้นำตอนนี้
ฝั่งเขมร
<laughs>
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
คิดว่ามีโอกาสสูงที่จะไปอยู่ฝั่งแบบ ฝั่งที่เราไม่คาดคิดอย่างเช่นอเมริกา
ทำไมอ่ะ
เออ เพราะว่าอันนี้เอาจริงๆนะแบบ fact เลยป่ะ
เออเป็นแฟบเลย
เออ ไปแฟบเลยนะก็แล้วเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยไหม
เออ ก็ดีถ้าได้หอมๆนุ่มๆด้วย
มันก็ อ๋อจะได้ไม่
เออใส่สบาย
อ๋อไม่บาดผิวอะ
ใช่
รีดง่ายด้วย
ใช่ใช่ เอาที่เป็นสาระ
ก็เห็นว่าทางอเมริกาเนี่ยเขา ไม่ถูกกับจีนแล้วใช่ไหมแล้วจีนไปช่วยฝั่ง ตรงข้ามเราไปช่วยฝั่งเขมรแล้วนะ แล้วทีเนี้ยก็เห็นข่าวว่า เขาที่เรียกประชุมผู้นำเหล่าทัพอ่ะก็คือเหมือนผบ กองทัพของเราสูงสุดเขาเป็นแบบ พวกที่สนิทชิดเชื้อกับทางกองทัพอเมริกาไง
อ๋อเหรอ
เออเขาให้ตำแหน่งคนนี้
อันนี้วงในเลยปะ
อันนี้ไม่ได้วงในนะคือหมายถึงว่ามันเป็นประวัติที่เราสามารถเข้าไปสืบได้ไป
เป็นประวัติเหรอ
เออแบบประวัติการศึกษาอะไรคือคะ
ศาสตร์ไหม ศาสตร์ได้ไหม
ช่วงเมษา
อ๋อถึงจะศาสตร์กัน
ช่วงเมษาจะศาสตร์กันได้คือ
หมายถึงศาสตร์อะไร
ศาสตร์น้ำศาสตร์แป้ง
อ๋อนี่ถ้าเป็นคนไม่ชอบก็ไม่ออกไปเลย
เออ ไม่ออกไปรบ
ไม่ออกไปเล่นน้ำ
อ๋อ
ใช่
เออ
กลัวเปียก
อ๋อกลัวเปียก
ใช่
อืม
โตแล้วมั้ง
แล้วถ้าเวลาเปียกเนี่ยจะสีอะไร
อะไรนะ
เปียกอะสีอะไร
ซีซีอะไรวะ
สีอะไรสีอะไรเปียก
ซีอะไร
สี color color color
อ๋อเปียกเหรอ
เออ
ก็ต้องเป็นสีชื่นมั้ง
สีชื่นอ่ะอ๋อคุณ
ใช่ เออเขาคงไม่รู้ล่ะคืออะไร
เออ
เอ็งหมายถึงอะไรเนี่ยซีอะไร
<laughs> อ่ะสีไงสีอ่ะเปียกอะเวลาเปียกอ่ะมันจะมีสีอยู่ อืม
งง เออเรื่องอื่นต่อ
ฮะเออก็ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยถ้ามันจะเกิดอ่ะมันก็คงไม่ได้แบบ ยกทัพมาแบบปูพรมทั้งทวีปแบบมีนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยหรอก เป็นไปได้น้อยมาก ถึงแบบหลายๆคนจะอยากให้เป็นก็ตามอะ ใช่จริงๆนี่ก็เคยแบบมีความคิดที่แบบอยากให้แบบปูพรมลงมาแล้วแบบนิวเคลียร์
อืม
เออแต่ถ้าจะพูดไปมันก็ดูส่อความรุนแรงไปเนี่ย
อืม
เองคิดยังไงสมมติถ้าเกิดว่าเลือกให้ได้สงครามอะอยากให้เป็นแบบ อยากให้มันเกิดไหมแต่ถ้าสมมติมันเลี่ยงไม่ได้ถ้ามันต้องเกิดจริงๆอ่ะเองคิดว่า มันจะออกมาแบบรูปแบบไหน
รูปแบบไหนเหรอ
เออแบบมีนิวเคลียร์ไหมหรือแบบมีแบบ spy สงครามไวรัสอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาแบ่งเป็น เขาเรียกอะไรนะความ เป็นเลเวลแล้วกัน
อืม
มาตรการที่หนึ่งมาตรการที่หนึ่งอาจจะเป็นแบบอย่างที่บอกอะ เรื่องของแบบ หาพรรคหาพวกเงี้ย หาพรรคหาพวก
อ่า
สมมติเหมือนจีนไปช่วยเหลือประเทศใดประเทศหนึ่งเงี้ยแล้วก็เอามาแบบเป็นแบบสร้างบุญคุณเงี้ย
เออ อืม
แล้วก็สมมุติว่าประเทศเราอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว และอีกฝ่ายหนึ่งไม่ถูกกันใช่ปะมันก็เรื่องของแบบห้ามส่งสินค้า
อืม
ห้ามส่งอะไรไปที่นั่น หรือว่าค่าเงินก็แบบไปเที่ยวกันไม่ได้ปิดกั้นกันเลยอ่ะ
อืม เออเออ
ปิดกั้นกันเลยเงี้ย
ปิดกั้นกันเลย
เออปิดกั้นกันเลย
ก็คือเหมือนแบบว่าอยู่ใครอยู่มันไปเลย
อยู่ใครอยู่มัน
เออ
ห้ามส่งสินค้าให้
เออ
ห้ามนู่นนี่นั่นกันอะไรเงี้ย
งอน
อันนี้คือมาตรการที่หนึ่งงอนกันใช่
อ๋อ อ๋อ
มาตรการที่สองอาจจะแบบ นี่คิดว่าคงรุนแรงแหละเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่อ่ะ
อืม
มันโหดใช่ปะล่ะ
เนี่ยอย่างตอนนี้เราก็อยู่เหมือนอยู่ในสงครามโลกอยู่
ทำไมอ่ะ
คือแล้วยินเสียงสงครามมีการรบกันอะไรอย่างเงี้ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อนั้นเสียง เขาเปิดหินเจียทำ ต่อเติมบ้านเออ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าก็คือนั่นแหละ
อืม
เออ ถ้ามาตรการขั้นรุนแรงก็คือแบบคงแบบ
อืม
ยิงแบบขีปนาวุธกันอ่ะ ยิงเชื้อโรคกันอ่ะ
เชื้อโรคเลยเหรอ
เออเอาให้สงครามมันแบบจบเร็วที่สุดอ่ะ
อ๋อ
อืมให้สูญเสียน้อยที่สุด
คิดว่าเรา ประเทศไทยเรามีโอกาสจะเข้าร่วมไหม
คิดว่ามีไหมเหรอ
อืม
มันถูกบีบบังคับหรือว่าไม่ตอบรับได้ปะหรือมันต้องถูกบีบบังคับ ต้องดูอ่ะ
อืม
เออถ้าสมมติถ้าถูกบีบบังคับให้เข้าร่วมอ่ะ
มันคือ อืม
ก็คงแบบ ก็ถ้าต้องเลือกข้างอ่ะคือมองว่าจีนเขาก็ไม่เห็นหัวเรานะ
อืม อ๋อ
อเมริกาก็แบบ
อืม
คงใช้เราเป็นแค่เบี้ย
อืม
เวลาเราเล่นหมากรุกเนี่ยเบี้ยแบบคอยกัน จีนระหว่างแบบเพราะเราอยู่ใกล้ไง
อืมใช่เพราะฝั่งเพราะรอบๆเราแบบเป็นพวกจีนหมดเลย
เออ เออ
อืม
ถ้า ผู้นำก็คงแบบ ไม่อยากซวยอ่ะคือแบบว่า
เออ
ก็คงเลิกจีนมั้ง
เออ
เพราะว่าแบบเอาตัวรอดก่อนอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้อเมริกาเงี้ยอเมริกาก็คงมองเราเป็นเบี้ยเงี้ยแต่จีนก็ไม่เห็นหัวเราอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ก็คงอยู่ฝั่งจีนไปโดยปริยาย
อืม
คิดว่าอย่างนั้น
อ๋อเห็นว่าอยู่ฝั่งจีนใช่ไหม
นี่ที่เราพูดมาเป็นการหมิ่นประมาทหรืออะไรจะโดนฟ้องไหม
อ๋อนี่เราแค่แบบว่าพูดในแบบทฤษฎีสมคบคิดแบบว่า
มันจะไม่โดนใช่ไหม
สมมุติอ่ะ
ฮะ
ก็
ชัวร์ไหมเนี่ย
อ่ะ ก็ไม่รู้สินะ
ข้าเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะเว้ยข้าต้อง
อ๋อ
ดูแลท่าน ใช่
อ๋อ ก
อย่าทำให้ข้าต้องติดคุก
็ เป็นเรื่องแต่งขึ้นมาเฉยไม่มีอะไรหรอก
ครับ <laughs> เรื่องแต่งเหรอ เออคุณต้องดูให้จบนะเพราะมันสุดท้ายแล้วมันคือเรื่องแต่ง แต่เรื่องแต่งเนี่ยเราพาดพิงถึงชื่อเขาเลยนะ
<laughs> ไม่ก็มันแค่แบบ
เราต้องเปลี่ยนจีนเป็นแจนอย่างเงี้ย
เออก็คือแบบก็แค่วิเคราะห์
อเมริกาเปลี่ยนเป็นอะไร
อ่า อเมริแกน
อเมริกัน
เออคือแบบถึงความแบบเป็นไปได้ในแบบความคิดของแบบคนธรรมดาอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยว่ามัน
เห็นไหม แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าไง
อ่า
คอมเมนต์มาหน่อย
อ่า
เอาแบบเบียวก็ได้
อ่าอ่า
เราอยากรู้ว่ามันจะหลุดไปแค่ไหน
แต่ลืมว่า ทุกคอมเมนต์ทุกข้อความที่เราพูดไปอ่ะเราไม่สนับสนุนให้เกิดความรุนแรงนะครับผม
แค่เป็นการคาดการณ์
แต่เพราะเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องสงครามนี่เป็นความแบบอ่อนไหว
เป็นเรื่องของเดือนเมษา